ในการเรียนการสอนเนี่ยมีทั้งสิ่งที่ควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูสถานการณ์ที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เช่นถ้าเกิดไฟดับ เช่นถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตหมดหรือสัญญาณไม่ดีเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนให้แตกต่างจากเดิมได้อย่างไร ให้สนุกสนานมากขึ้น หรือมีสิ่งใหม่ๆที่เราจะทดลองไปด้วยกันเนี่ยมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีไอเดียดีๆมาฝากนะครับ เปลี่ยนการสอนให้สนุกเพิ่มความสุขให้กับการเรียนรู้เริ่มต้นจากการทดลองสิ่งใหม่ๆนะครับ สวีดัสสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับคลิปนี้เป็นตอนที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับจะว่าต่อเนื่องกันก็ได้จะว่าแยกกันก็ได้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็ตามเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้นะครับทั้งคลิปที่แล้วคลิปนี้คลิปต่อๆไปเพื่อหยิบประโยชน์บางส่วนบางตอนของคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งเกมหนึ่งกิจกรรม หนึ่งสื่อการสอนแล้วไปทดลองใช้จริงในห้องเรียนของตัวเองนะครับและเชื่อว่ากระบวนการที่เปลี่ยนไปจะทำให้ผลลัพธ์นั้นเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนแต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับจนกว่าจะได้พิสูจน์จริงๆในวันนี้ครับเราจะมาดูนะครับว่าถ้าเกิดห้องเรียนเนี่ยเกิด พบเจอกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับเราอาจจะมีแผนมีการเตรียมกิจกรรมไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับหรือว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงแล้วก็ควบคุมไม่ได้เนี่ยเราจะทำการสอนให้ดำเนินต่อไปได้อย่างไรให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บไอเดียแล้วก็สิ่งดีๆที่อยู่ในคลิปกันนะครับแน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อนฝากกด Subscribe กันด้วยและฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้และนำไปใช้กันครับโอเคครับอันดับแรกนะครับเราก็จำลองสถานการณ์ขึ้นมานะครับเหมือนเดิมเลยห้องเรียนที่หนึ่งห้องเรียนที่สองนะครับห้องเรียนสีแดงแล้วก็ห้องเรียนสีเขียวในที่นี้นะครับผมกำหนดเป็นวันที่สองแต่ว่าสื่อเกมกิจกรรมที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยในวันที่สองเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในวันไหนๆก็ได้ของการเรียนการสอนที่ทุกท่านทำอยู่นะครับด้านซ้ายมือนะครับจำลองว่าเป็นห้องเรียนที่มีทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับมีไฟฟ้าทีวีโปรเจคเตอร์ Wi-Fi นะครับที่แรงสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีคุณครูนะครับมีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กในการใช้งานนะครับข้อที่สองนะครับคุณครูกับนักเรียนมีโทรศัพท์มี iPad หรือว่ามีแท็บเล็ตหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งที่พร้อมต่อการนำสิ่งนั้นนะครับไปใช้ในการเรียนรู้ส่วนห้องเรียนที่สองนะครับเป็นห้องเรียนที่มีไฟฟ้า แต่ไม่มีโปรเจคเตอร์แล้วก็ไม่มีทีวีนะครับมีเพียงกระดานดำหรือว่าไวท์บอร์ด แล้วก็นะครับ อยู่ดีๆนะครับโรงเรียนก็อันนี้เป็นสถานการณ์จำลองนะครับทุกท่านใจเย็นๆนิดนึงนะ อันนี้เป็นสถานการณ์จำลองนะครับแต่แล้ววันหนึ่งนะครับโรงเรียนก็มีงบประมาณในการซื้อทีวีเข้าไปในห้องเรียนนะครับหรืออาจจะเป็นโปรเจคเตอร์ก็ได้หรืออาจนะครับ คุณครูที่สอนในรายวิชานั้นๆเนี่ยอาจจะนำนักเรียนไปใช้ในห้องที่มีทีวีนะครับ อย่างเช่นห้องปฏิบัติการนะครับ หรืออาจจะไปยืมห้องของคุณครูสักท่านหนึ่งก็ได้นะครับ ที่เกิดใจดีแล้วคาบไม่ตรงกัน หรือว่าสลับคาบเรียนในลักษณะแบบนี้ แล้วก็คุณครูเนี่ยมีโน้ตบุ๊กนะครับ มีโทรศัพท์ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต แต่บังเอิญว่าอินเทอร์เน็ตดันหมด หรือว่ามันอาจจะเกิดช้า หรือว่าสัญญาณไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมนะครับ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ย เน็ตหมดทำไมไม่เติมเน็ต แต่ว่าสมมุติว่ามันไม่มีก็แล้วกันนะครับ อยากให้เห็นว่าห้องเรียนที่สองเนี่ยมีเพียงไฟฟ้า ในห้องเรียนมีทีวีหรือมีโปรเจคเตอร์ และคุณครูมีโน้ตบุ๊กเนี่ย เราจะใช้สื่อใช้เกม ใช้กิจกรรมอะไรได้บ้างที่มันสนุกสนานนะครับ หรืออาจจะช่วยเพิ่มสีสันเพิ่มบรรยากาศในการเรียนรู้ให้สนุก ก็อยากจะแบ่งปันแล้วก็แนะนำตามนี้เลยนะครับ ไปครับไปดูกัน แน่นอนครับว่าในสองห้องเรียนที่สร้างขึ้นมาจำลองเพื่อเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ มันสามารถยืดหยุ่นได้ มันสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของทุกท่านนะครับ บางครั้งสื่อการเรียนการสอนที่อยู่ในห้องที่หนึ่งอาจจะนำมาใช้ในห้องที่สองก็ได้ บางครั้งสื่อการเรียนการสอนเกมกิจกรรมที่อยู่ในห้องที่สองก็อาจจะหยิบจับมาใช้ในห้องที่หนึ่งก็ได้ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของวิชานั้นๆ เนื้อหานั้นๆ หรือห้องเรียนนั้นๆนะครับ เชื่อว่าคุณครูสามารถดูในคลิปแล้วสามารถนำไปต่อยอดไปปรับใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของการเช็คชื่อก่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นห้องเรียนที่มีทุกอย่างครบพร้อมเนี่ย แล้วคุณครูได้สร้างสิ่งต่างๆเอาไว้แล้วนะครับ ใช้สำหรับการบริหารจัดการชั้นเรียนเนี่ย ก็ยังคงแนะนำ Class Dojo Class หนึ่ง สอง สาม หรือว่า Tatuka Class นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นห้องเรียนธรรมดานะครับ เราก็อาจจะใช้ใบรายชื่อในการเช็คชื่อก็ได้ แต่ถ้าเกิดนะครับ คุณครูอาจจะกลัวว่าจะเสียเวลาในการเช็คชื่อนะครับ เช่นเรียกทีละคนนะครับ หรือว่าอาจจะถามว่าใครไม่มาบ้างในวันนี้ แล้วอยากข้ามในขั้นตอนนี้ไปนะครับ ก็เคยพบหนึ่งไอเดียเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าเช็คชื่อจากงานที่นักเรียนส่งนะครับ อย่างเช่นคุณครูให้ทำงานในวันนี้ เขียนในสมุด ทำแบบฝึกหัด ทำใบงาน แล้วคุณครูสามารถตรวจเช็คได้ว่านักเรียนมาเรียนในวันนี้หรือเปล่าจากงานที่ส่งนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ก็อาจจะต้องเช็คดูสักนิดนึงหรือมั่นใจสักนิดนึงนะครับ ว่างานที่คุณครูให้ทำเนี่ยนักเรียนส่งกลับมาให้คุณครูครบทุกคนที่มาในวันนั้น หรือนะครับถ้าเกิดทำไม่เสร็จก็อาจจะมาส่งก่อนแล้วก็ค่อยทำต่อในคาบต่อไปก็ได้ เพื่อที่คุณครูจะเช็คดูว่าวันนี้มีคนใดบ้างที่มาเรียนในวันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากให้สะดวกรวดเร็วแล้วสามารถปรับใช้ได้ก็ลองดูตัวอย่างเครื่องมือของห้องเรียนที่หนึ่งแล้วก็ห้องเรียนที่สองในการเลือกนำไปปรับใช้ก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในขั้นของการจัดการเรียนรู้หรือว่าขั้นสอนบ้างนะครับ หลังจากที่เราได้มีการเช็คชื่อไปแล้ว หรือว่ามีการนำเข้าสู่บทเรียนไปแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะใช้อย่างเกมเปิดแผ่นป้าย หรือใช้อย่าง Word Wall ก็ได้สั้นๆ สัก สองสาม ข้อสัก ห้า ข้อนะครับ มาดูในขั้นสอนว่าเราจะใช้อะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นห้องเรียนที่มีทุกอย่างครบพร้อมทั้งครูและนักเรียนเนี่ยอยากจะให้ครูนะครับได้ทดลองใช้เครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งในสองเครื่องมือนี้ก็ได้ นั่นก็คือ Nearpod หรือ Pear Deck นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดโดยส่วนตัวแล้วผมยังคงเลือก Nearpod นะครับ ถามว่า Nearpod คืออะไรครับ ให้ทุกท่านจำลองเป็นเหมือน PowerPoint นะครับ แต่ว่า PowerPoint นี้สามารถที่จะแชร์ขึ้นไปบนสกรีนของนักเรียนได้ แล้วบนหน้าจอของนักเรียนเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันกับที่คุณครูเห็น แล้วนักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะเลื่อนไปก่อนได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าดูไปพร้อมๆกันทีละสไลด์ แต่ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันจะต่างกัน มันจะเจ๋งยังไงนะครับ มันก็คล้ายๆกับ PowerPoint ธรรมดาไหม ความต่างของ Nearpod แล้วก็ Pear Deck ที่ต่างจาก PowerPoint ธรรมดานอกเหนือจากการที่หน้าจอของครูและนักเรียนเหมือนกันนะครับ มันยังสามารถแทรกกิจกรรมต่างๆ ลงไประหว่างที่คุณครูสอนได้นะครับ เช่น พอสอนไปได้สัก สองสาม สไลด์ ก็อาจจะมีคำถามให้นักเรียนตอบ มีอะไรให้นักเรียนได้ระดมสมองนะครับ หรือแม้กระทั่งเมื่อนำเสนอเสร็จแล้วผ่านการบรรยายเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูสามารถให้นักเรียนเล่นเกมแข่งกันใน Nearpod เลยก็ได้ ค่อนข้างว่าค่อนข้างเป็นเครื่องมือที่ครบถ้วนมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีรูปแบบของข้อคำถามที่จะแทรกไประหว่างการเรียนการสอนของคุณครูเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ได้พูดไปแล้วก็คือ multiple choice จับคู่นะครับ แบบพิมพ์ตอบอะไรอีกมากมาย ก็อยากจะเชิญเชิญคุณครูที่สนใจ แล้วก็มีเครื่องมือที่ครบพร้อมเนี่ยได้ไปลองศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ไปใช้งานกันดูนะครับ ส่วนห้องเรียนที่อาจจะมีเฉพาะทีวีหรือโปรเจคเตอร์เนี่ยคุณครูก็อาจจะใช้สไลด์การสอนที่เป็น PowerPoint ก็ได้ หรือถ้าเกิดใช้ Canva ก็อาจจะทำการดาวน์โหลดออกมาก่อนก็ได้นะครับ หรืออาจจะใช้เป็นเอกสารการสอนเป็นหนังสือก็ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณครูสามารถนำไปปรับใช้ในห้องเรียนของทุกท่านได้ในขั้นของการสอนหรือว่าการจัดการเรียนรู้นะครับ หลังจากที่ทำการเรียนการสอนเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาในวันนั้นๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามีเกมได้นะครับ และมีเวลาเหลือเนี่ยก็อยากให้มีเกมเสริมเข้าไปเพื่อเป็นการทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในเนื้อหานั้นๆมากขึ้น หรือจำเนื้อหานั้นๆได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นห้องเรียนที่มีทุกอย่างครบพร้อมเนี่ยแน่นอนว่าสามารถใช้ได้ทุกอย่าง แต่ก็อยากจะแนะนำเกมเกมหนึ่งครับที่ชื่อว่า Bamboozle เป็นเกมเปิดแผ่นป้ายที่สร้างง่ายมากๆ แล้วคุณครูไม่ว่าสอนเนื้อหาใด ระดับชั้นใดก็ตามก็สามารถนำเนื้อหาของตัวเองเนี่ยไปสร้างเกมเปิดแผ่นป้ายได้ ท่านใดเคยใช้เกมนี้หรือเล่นเกมนี้ลองคอมเมนต์มาล่างคลิปนี้หน่อยได้ไหมครับ แล้วช่วยยืนยันหน่อยว่าเกมเกมนี้นั้นสนุกสนานจริงๆนะครับ และที่สำคัญเกมเกมนี้เนี่ยยังเป็นเกมที่ให้นักเรียนเนี่ยได้เล่นเป็นคู่ เล่นเป็นทีมหรือเล่นเป็นกลุ่มได้ด้วย โดยที่นักเรียนไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการเล่น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงว่า Baamboozle เนี่ยจะต้องมีอินเทอร์เน็ตในการที่จะต้องเปิดเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดเป็นห้องเรียนที่มีทีวีหรือมีโปรเจคเตอร์ คุณครูมีโน้ตบุ๊ก แต่บังเอิญว่าในห้องนั้นอาจจะไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือเน็ตหมด หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่อนข้างช้า แล้วนักเรียนไม่มีอุปกรณ์นะครับ จะใช้อะไรที่สนุกสนานเป็นเกมได้บ้าง ก็อยากจะแนะนำเกมกล่องปริศนาหรือ PowerPoint เกม ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างง่ายมากๆ เพียงแค่คุณครูมีเนื้อหานะครับ ก็นำไปใส่ในเกมต่างๆได้แล้ว ถามว่า PowerPoint เกมเนี่ยสามารถหาโหลดจากที่ไหนได้บ้าง ก็อยากจะแนะนำสองแหล่งนี้ให้คุณครูได้แวะเวียนไปโหลด แล้วก็ลองนำมาใช้ในการสอนของตัวเองดูนะครับ สองแหล่งนี้เลย
Two thousand years later.
แหล่งข้อมูลแรกนะครับในการดาวน์โหลด PowerPoint Game เนี่ยก็คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เกมโฟร์ อี เอส แอล ดอท คอม นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็กดไปที่ PowerPoint Game นะ ก็จะเห็นนะครับมันจะมี สอง เมนูย่อยคือ พี พี ที Game กับ พี พี ที Lesson ให้กดเข้าไปที่ พี พี ที Game นะครับ ก็จะมีเกมต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งตรงนี้ TEACHDENT shared ได้รีวิวไปแล้วเกือบแทบจะทุกเกมนะครับ คุณครูก็สามารถแวะเวียนมาโหลดเทมเพลตของเกมที่สนใจ แล้วก็นำเนื้อหาวิชาของตัวเองเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็นำไปเล่นเพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการจัดการเรียนการสอนหรือการเรียนรู้ของทุกท่านได้ นอกเหนือจากเว็บไซต์ เกมโฟร์ อี เอส แอล ดอท คอม แล้วนะครับ ก็อยากจะแนะนำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า technologic dot wordpress ในส่วนของ PowerPoint Game หรือว่าเมนูดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็จะมี PowerPoint มากมายเลยนะครับตรงนี้นี่นะครับ TEACHDENT shared ก็ได้รีวิวไปแล้วบางเกม ซึ่งทั้งสองเว็บไซต์นี้ก็อยากจะเป็นเว็บไซต์ที่อยากให้คุณครูทุกท่านเนี่ยได้ปักหมุดหรือว่า pin เอาไว้ว่าเป็นเว็บไซต์ที่ชื่นชอบ หรือเป็นเว็บไซต์ที่ได้ใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าในวันที่สองนะครับ เกมกล่องปริศนาตรงนี้เนี่ยสามารถนำมาใช้ในห้องเรียนที่มีทุกอย่างครบพร้อมก็ได้ และเชื่อมั่นเหลือเกินว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณครูสามารถปรับยืดหยุ่นตามสถานการณ์ในห้องเรียนของคุณครูทุกท่านได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือในเรื่องของการทำใบงานหรือใบกิจกรรมนะครับในห้องเรียนที่มีทุกอย่างครบพร้อมเนี่ยก็อาจจะทำใบงานออนไลน์อย่างเช่นใน Live Worksheet Top Worksheet หรือใน wiser dot me ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณครูมี แบบฝึกหัดที่มีใบงานใบกิจกรรมอยู่แล้วอาจจะทำในนั้นก็ได้นะครับแต่ข้อดีถ้าเกิดมีทุกอย่างครบพร้อมแล้วได้ใช้ใบงานออนไลน์ใน Top Worksheet Live Worksheet หรือแม้กระทั่ง wiser dot me เนี่ยมันจะมีระบบที่ตรวจออนไลน์นะครับแล้วเก็บข้อมูลไปไว้หลังบ้านวิเคราะห์ข้อมูลให้คุณครูเลยหรือแม้กระทั่งคุณครูเปิดระบบเอาไว้และเมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงผลลัพธ์ให้กับนักเรียนเห็นเลยนักเรียนก็จะรู้ทันทีว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่คุณครูสอนมากน้อยแค่ไหนโดยที่ไม่ต้องรอให้คุณครูไปตรวจทีละคนแล้วตรวจเสร็จแล้วค่อยส่งกลับมาให้คืนนี่คือข้อดีของการมีเครื่องมือหรือมีตัวช่วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นห้องเรียนที่อาจจะไม่มีนะครับเครื่องมือสนับสนุนเหล่านี้ก็อาจจะทำแบบฝึกหัดหรือใบงานในกระดาษก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วทั้งสองอันนี้สามารถปรับโยกย้ายนะครับปรับยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ตามความเหมาะสมเลยแต่ถ้าเกิดคุณครูท่านใดอยากลองอะไรใหม่ๆและอยากเห็นผลลัพธ์แบบใหม่ๆเนี่ยผมยังคงยืนยันว่าอยากให้คุณครูเนี่ยได้ทดลองสิ่งใหม่ๆหรือเปลี่ยนกระบวนการแบบใหม่เข้าไปนะครับเช่นอาจจะเป็นเกมสักหนึ่งเกมสื่อสักหนึ่งสื่อกิจกรรมเทคนิคต่างๆที่ตัวเองอาจจะไม่เคยใช้เลยนะครับแล้วเคยได้ยินมาหรือได้ยินจาก TEACHDENT Share หรือได้ยินจากเพื่อนครูที่แนะนำครับค่อยๆนำไปใช้นำไปทดลองในการเรียนการสอนของตัวเองและเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคุณครูจะเห็นผลลัพธ์แบบใหม่ๆอย่างแน่นอนชวนพิสูจน์นะครับอย่างที่บอกไปแล้วครับอันนี้อาจจะเป็นมุมมองแคบๆของ TEACHDENT Share นะครับท่านใดมีไอเดียมากมายกว่านี้ก็สามารถที่จะแบ่งปันหรือแลกเปลี่ยนที่ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูท่านอื่นๆด้วยนะครับยังเหลืออีกสองวัน วันที่สามและวันที่สี่เราจะไปดูนะครับว่าอีกสองวันที่เหลือเนี่ยมีอะไรดีๆที่เป็นประโยชน์สามารถนำไปปรับใช้ในการสอนของทุกท่านได้บ้างนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share ด้วยนะครับเหนือสิ่งอื่นใดก็ตามครับดูจบแล้วอยากให้คุณครูเนี่ยได้ลองเลือกสักหนึ่งสื่อหนึ่งเกมหนึ่งกิจกรรมแล้วนำไปใช้ในการสอนของทุกท่านเองใช้จริงๆและเชื่อว่าการได้นำไปใช้จริงจะมีผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะครับ TEACHDENT Share เป็นกำลังใจให้ครับ